สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับเลนที่ร้าน JSPRO อีกแล้วนะคะ และวันนี้ค่ะเลนจะพามาชมผลงานการติดตั้งนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ ในรถ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ ที่ลูกค้าจะได้ไป อ่า มาดูกันที่ฟังก์ชันแรกด้านในรถค่ะ จะเป็นปุ่มเปิดปิดค่ะ อยู่ข้างคนขับด้านนี้เลยนะคะ เมื่อเราเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่เนี่ยจะมีไฟสีส้มๆแบบนี้ติดขึ้นมาค่ะ ตัวนี้สามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดเลยค่ะ อ่า ในส่วนของด้านหลังนะคะนี่ จะมีอีกสามฟังก์ชันเลย อันนี้ก็จะเป็นผลงานการติดตั้งของพี่ช่างนะคะ ที่มีประสบการณ์ในการติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้ามามากกว่า หนึ่งพัน คันค่ะ แน่นอนว่าลูกค้าจะได้งานคุณภาพงานพรีเมียมไปแน่นอนค่ะ ฟังก์ชันต่อไปค่ะ ด้านนี้เลยจะเป็นปุ่มปิดฝาท้ายค่ะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรนจะสั่งปิดให้ดูนะคะนี่ ฝาท้ายของเรานะคะ ใช้เป็นระบบกรดูดค่ะ เวลาปิดนะคะ ก็จะเบาและนิ่มมากเลยนะคะ นี่ประมาณนี้เลย ปุ่มเปิดเดิมค่ะ ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ แค่กดบีบแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องดึงหรือกระชากให้หนักมือแล้วนะคะ นี่แบบนี้เลย ฟังก์ชันต่อไปค่ะ ก็จะเป็นตัวรีโมทนะคะ ตัวรีโมทเนี่ยของเราก็ใช้เป็นตัวรีโมทเดิมค่ะ ไม่มีการตัดต่อรีโมทของลูกค้านะคะ กดแช่ไปที่ปุ่มคลายล็อกนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเล่นสั่งเปิดกันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า แบบนี้เลย และที่สำคัญนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าของเราเนี่ยจะมีระบบ safety ค่ะ เป็นกันหนีบนะคะ เดี๋ยวเรนจะมาสาธิตให้ดูแบบนี้นะคะ นี่เป็นกันหนีบที่เบามากนะคะ ไม่เจ็บเลย แล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ ตัวนี้นะคะเราสามารถสั่งงานได้ทั้งเตะปิดแล้วก็เตะเปิดเลยนะคะ นี่จะอยู่ทางด้านซ้ายตรงนี้เลย เดี๋ยวเรนขออนุญาตเตะเปิดให้ดูนะคะ นี่นะคะ สั่งงานไวมากเลยนะคะ เตะเปิดเตะปิดได้เลยนะคะ ในส่วนของรถ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ ก็ก็จะมีเป็นสี่ฟังก์ชันค่ะ ก็เปิดปิดที่หน้าคนขับ แล้วก็เปิดปิดที่ฝาท้าย เปิดปิดด้วยรีโมทค่ะ แล้วก็เปิดปิดด้วยระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจฝาท้ายนะคะ หรือว่าสินค้าอื่นอีกมากมายที่ร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกฟิล์มกรองแสง เครื่องเสียงลำโพงนะคะ ฟิล์มใสหรือว่าอื่นๆอีกมากมาย ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นฝาท้ายไฟฟ้าก็สามารถติดตามได้ที่หน้าเพจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ JSPRO ค่ะ หรือว่าเพจฝาท้ายไฟฟ้า พี ทู เอ็ม Motor Shop by JSPRO นะคะ ยังไงวันนี้เรนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ